เจ้าหญิงและหีบสมบัติแห่งความฝัน การครั้งหนึ่งในอาณาจักรริมแลนด์อาณาจักรที่มีหมู่เมฆสีรุ้งลอยอยู่บนท้องฟ้าและดอกไม้แห่งความฝันบานสะพรั่งเจ้าหญิงชื่อว่าออโรราผู้มีจิตใจอ่อนโยนและมีความฝันที่ยิ่งใหญ่วันหนึ่งความฝันของประชาชนกลับกลายเป็นฝันร้ายทำให้ทุกคนในอาณาจักรรู้สึกทุกข์ใจและกลัว ออโรราได้ยินตำนานเกี่ยวกับหีบสมบัติแห่งความฝันซึ่งมีพลังในการฟื้นฟูความฝันที่งดงามและขจัดฝันร้ายหีบสมบัตินี้ถูกเก็บรักษาไว้ในปราสาทแห่งความลับซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดในอาณาจักรและถูกปกป้องโดยเงามืดที่ดุร้าย เจ้าหญิงออโรตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาหีบสมบัติและนำความฝันที่งดงามกลับคืนสู่อาณาจักรระหว่างทางเธอได้พบกับไลแซนเดอร์นักทำนายความฝันผู้มีความสามารถในการปลอบประโลมและชี้นำความฝันไลแซนเดอร์ตัดสินใจร่วมเดินทางกับออโรราเพื่อช่วยเธอในการตามหาหีบสมบัติ ระหว่างทางพวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งป่าหมอกที่เต็มไปด้วยความมืดและท้องฟ้าที่มีพายุหมุนแต่ด้วยความ